อย่าเลื่อนผ่าน ฟังแล้วนำไปใช้ได้ผลทันที หลวงปู่ดู่สอนวิธีขอพรจากเทวดาประจำตัวให้ได้ผลเร็วที่สุด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแสงธรรมนำปัญญา แหล่งรวมข้อธรรมคำสอนดีๆ ที่ช่วยเติมพลังใจ เปิดมุมมองใหม่ และนำพาปัญญาให้สว่างไสวในทุกๆวัน ขอให้ทุกคลิปที่ท่านได้รับชม เป็นเหมือนแสงแห่งความสงบ ที่คอยชี้ทาง และปลอบประโลมใจในวันที่เหนื่อยล้า หากชอบเนื้อหาธรรมะที่อบอุ่น เรียบง่าย และเข้าใจง่าย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่จากทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้นั้น ขอนำเสนอในหัวข้อ หลวงปู่ดู่สอนวิธีขอพรจากเทวดาประจำตัวให้สัมฤทธิ์ผลเร็วที่สุด หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญได้อธิบายไว้ว่า ทุกคนมีเทวดาประจำตัวคอยดูแลอยู่ เทวดาเหล่านี้เปรียบเสมือนผู้คอยช่วยเหลือ ปกป้อง และเตือนใจให้เราทำความดี แต่การที่เทวดาจะช่วยเหลือได้มากหรือน้อยนั้น ขึ้นอยู่กับการกระทำและจิตใจของเจ้าตัวเอง หากเราทำความดี มีศีล มีสติ ภาวนา เทวดาก็จะมีกำลังมาก มีอานุภาพมากขึ้น แต่ถ้าเราทำชั่ว ประพฤติไม่ดี เทวดาก็อ่อนกำลังลง หรือบางครั้งก็ต้องถอยห่างไป ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านคะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมคนบางคนในชีวิตเรา หรือแม้แต่ตัวเราเองในบางช่วงเวลา ถึงได้รู้สึกว่าโชคดีเหลือเกินทำอะไรก็ราบรื่นไปหมด ติดขัดอะไรก็เหมือนมีทางออกมาให้เห็นเสมอ เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น คอยช่วยเหลือ คอยนำทางอยู่ตลอดเวลา ในทางกลับกันทำไมบางคนถึงได้รู้สึกว่าชีวิตมันช่างติดขัดไปสักทุกเรื่องทำอะไรก็เจอแต่อุปสรรค เหมือนเดินอยู่ในที่มืด หาทางออกไม่เจอ หลายคนอาจจะบอกว่าเป็นเรื่องของบุญกรรมที่ทำมา ซึ่งก็เป็นความจริงส่วนหนึ่งค่ะ แต่ในวันนี้เราจะมาเปิดเผยความลับอีกมิติหนึ่ง ที่เป็นเหมือนทางลัด เป็นเหมือนตัวเร่งที่จะทำให้บุญของเราส่งผลได้เร็วขึ้น ชัดเจนขึ้น เป็นเคล็ดลับจากคำสอนของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ พระอริยสงฆ์ผู้เป็นที่เคารพรักยิ่งแห่งวัดสแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านได้เมตตาสอนสั่งลูกศิษย์เอาไว้ ถึงวิธีการสื่อสารและขอพรจากเทวดาประจำตัวที่ได้ผลไวที่สุดในสามโลก ใช่แล้วค่ะ เราทุกคนมีเทวดาประจำตัว ท่านไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกลตัวเลย แต่เป็นเหมือนเพื่อนสนิท เหมือนพี่เลี้ยงที่คอยดูแลเรามาตั้งแต่ชาติภพก่อน
ท่านผูกพันกับเราด้วยบุญและกรรมหน้าที่ของท่านคือการคุ้มครอง ปกปักรักษา และช่วยเหลือเกื้อกูลเรา แต่ปัญหาก็คือ หลายครั้งที่ท่านอยากจะช่วยเราใจจะขาด แต่ท่านช่วยไม่ได้ เพราะกำลังของท่านไม่พอ หรือเพราะมีม่านหมอกแห่งกรรมของเรามาบดบังเอาไว้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการส่งเสบียง และเพิ่มกำลังให้กับเทวดาประจำตัวของเรา เป็นความรู้ที่เมื่อท่านฟังจบแล้ว การนำไปปฏิบัติ ชีวิตของท่านอาจจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามรับฟังไปพร้อมๆ กันเลยครับ มาเริ่มกันที่กุญแจดอกแรก และเป็นดอกที่สำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือ พลังแห่งบทมหาจักรพรรดิตามแนวทางของหลวงปู่ดู่ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อบทสวดนี้มาบ้าง หรือบางท่านอาจจะสวดเป็นประจำอยู่แล้ว แต่หัวใจสำคัญที่หลวงปู่ท่านเน้นย้ำ ไม่ใช่แค่การสวดเพื่อตัวเราเองเท่านั้น แต่คือการน้อมนำกำลังแห่งพระจักรพรรดินี้ เพื่ออุทิศให้กับภพภูมิอื่น ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือ เทวดาประจำตัวของเรานั่นเอง หลวงปู่ดู่ท่านเปรียบเทียบไว้น่าสนใจมาก ท่านบอกว่า การที่เรามีชีวิตที่ติดขัด มีเจ้ากรรมนายเวรคอยทวงถามอยู่ตลอดเวลา มันก็เหมือนกับเราเป็นหนี้เขา เมื่อเราเป็นหนี้เจ้าหนี้ เขาก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะมาทวง มาขัดขวางความเจริญของเราได้ เทวดาประจำตัวของเราท่านเห็น ท่านก็อยากจะช่วย แต่ท่านทำอะไรมากไม่ได้ เพราะมันเป็นกฎแห่งกรรม เหมือนตำรวจที่เห็นคนทะเลาะกันเรื่องหนี้สิน ก็เข้าไปห้ามปรามได้ระดับหนึ่ง แต่จะไปบังคับให้เจ้าหนี้ยกหนี้ให้ลูกหนี้เลย มันก็ทำไม่ได้ แล้วบทสวดมหาจักรพรรดิเข้ามาเกี่ยวข้องตรงไหน หลวงปู่ท่านสอนว่ากำลังของบทสวดนี้ยิ่งใหญ่ไพศาลมาก เป็นการน้อมนำบารมีรวมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน ไปจนถึงอนาคต บารมีรวมของพระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระอริยสงฆ์สาวกทั้งหมด รวมถึงกำลังขององค์มหาจักรพรรดิ พูดง่ายๆก็คือ เรากำลังขอบารมีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสามโลกธาตุนี้ มาเป็นของเราชั่วขณะหนึ่ง เมื่อเราสวด จิตของเราจะสว่าง กระแสพลังงานบุญมหาศาลจะเกิดขึ้นรอบตัวเรา และหัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้ คือการอุทิศบุญนั้นออกไป หลวงปู่ท่านให้แผ่เมตตาไปทั่วสามแดนโลกธาตุ และที่สำคัญคือ เจาะจงไปที่เจ้ากรรมนายเวรของเรา และเทวดาประจำตัวของเรา การอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ก็เปรียบเสมือนการที่เรานำเงินก้อนใหญ่ที่เราหยิบยืมบารมีพระท่านมา ไปชำระหนี้สินที่เราเคยติดค้างเขาไว้ เมื่อเจ้าหนี้เขาได้รับส่วนบุญนี้ จิตของเขาก็จะอ่อนลง อิ่มเอมขึ้น การทวงถาม การอาฆาตพยาบาทก็จะเบาบางลงไป พอหนี้สินลดลง ทางเดินของเรามันก็โล่งขึ้น อุปสรรคที่เคยมี มันก็จะคลี่คลายลงไปเอง นี่คือการเคลียร์ทางให้สะดวกนั่นเองครับ และในขณะเดียวกัน การอุทิศบุญให้เทวดาประจำตัว ก็เหมือนกับการที่เรามอบอาวุธ และมอบเสบียงให้กับท่าน เทวดาท่านก็มีภพภูมิ มีระดับชั้นของท่าน กำลังบุญของท่านก็มีจำกัด เมื่อท่านได้รับกระแสบุญอันมหาศาลจากบทมหาจักรพรรดิ กำลังของท่านก็จะเพิ่มขึ้น บารมีของท่านก็จะสูงขึ้น ภพภูมิของท่านก็จะสว่างไสวขึ้น เมื่อท่านมีกำลังมากขึ้น ท่านก็จะสามารถช่วยเหลือเราได้อย่างเต็มที่มากขึ้น เหมือนทหารที่ได้รับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย ก็ย่อมทำการรบได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
มีเรื่องเล่าจากลูกศิษย์หลวงปู่ท่านหนึ่ง ท่านนี้ทำมาค้าขายแต่ก็ติดขัดมาตลอด เงินทองไม่เคยเหลือเก็บ พอได้มากราบหลวงปู่ หลวงปู่ท่านก็ไม่ได้ให้ของขลังอะไรเลย ท่านให้บทสวดมหาจักรพรรดิไปแผ่นแผ่นหนึ่ง แล้วบอกว่า เอ็งกลับไปสวดนะ สวดแล้วก็นึกถึงข้า แล้วแผ่บุญไปให้เทวดาของเอ็งด้วย ทำให้ทุกวันอย่าได้ขาด ลูกศิษย์ท่านนี้ก็ด้วยความศรัทธา กลับไปก็ทำตามที่หลวงปู่บอกทุกอย่าง สวดมนต์ทุกคืนก่อนนอน น้อมนึกถึงหลวงปู่ แล้วก็กล่าวอุทิศบุญไปว่า บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์ในครั้งนี้ ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ถวายแด่องค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ และขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า ขอท่านจงมีกำลัง มีฤทธิ์มีเดช มีบารมีมากขึ้น เพื่อจะได้มาช่วยปกปักรักษา คุ้มครอง และนำทางชีวิตข้าพเจ้าไปในทางที่เจริญรุ่งเรืองด้วยเถิด เขาทำแบบนี้อยู่ไม่ถึงเดือน สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น อยู่ๆ ก็มีลูกค้าเจ้าใหญ่ที่ไม่เคยติดต่อกันมาก่อน โทรศัพท์มาสั่งของโหลใหญ่มาก การค้าขายที่เคยฝืดเคือง ก็กลับคล่องตัวขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ ปัญหาที่เคยแก้ไม่ตก ก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออย่างไม่คาดฝัน ชีวิตของเขาพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ เพียงเพราะเขาได้มอบกุญแจดอกสำคัญ คือกำลังบุญแห่งพระจักรพรรดิให้กับผู้พิทักษ์ประจำตัวของเขานั่นเอง นี่แหละค่ะ คือกุญแจดอกแรก ไม่ใช่การร้องขอ แต่คือการให้ก่อน ให้กำลังแก่ท่าน เพื่อให้ท่านมีพลังมาช่วยเหลือเรา นี่คือหลักการที่ลึกซึ้งและแยบยลอย่างยิ่ง และเคล็ดลับเล็กๆ ที่จะทำให้การอุทิศบุญด้วยบทมหาจักรพรรดินี้ทรงพลังขึ้นไปอีก ที่หลวงปู่ท่านมักจะย้ำกับลูกศิษย์อยู่เสมอ ก็คือใจของเราค่ะ ไม่ใช่แค่การท่องบ่นเป็นนกแก้วนกขุนทอง แต่ในขณะที่เราสวด ให้เราลองทำความรู้สึกน้อมจิตของเราไปกราบพระพุทธเจ้าบนพระนิพพานจริงๆ นึกถึงพระพักตร์อันเปี่ยมด้วยเมตตาของหลวงปู่ดู่ แล้วรู้สึกถึงกระแสพลังงานที่เย็นและสว่าง ค่อยๆ แผ่ซ่านออกมาจากศูนย์กลางกายของเรา เมื่อสวดจบ ตอนที่เราจะแผ่เมตตาและอุทิศบุญ ไม่ต้องรีบร้อน ให้เรานิ่งสักครู่ แล้วส่งความรู้สึกออกไปจริงๆ เหมือนเรากำลังส่งของขวัญล้ำค่า ส่งเสบียงอาหารชั้นเลิศไปให้กับเทวดาประจำตัวของเรา ด้วยความรักและความปรารถนาดี ขอให้ท่านจงมีกำลัง ขอให้ท่านมีความสุข ขอบคุณที่ดูแลกันมา ความรู้สึกที่ออกมาจากใจจริงนี่แหละ คือหัวเชื้อชั้นดีที่จะทำให้พลังบุญนั้นขยายตัวออกไปอย่างมหาศาล ต่อให้แจ้งซ่านบ้างในระหว่างสวดก็ไม่ต้องกังวล แค่ดึงกลับมาอยู่กับบทสวดเมื่อรู้สึกตัว แค่นั้นก็ใช้ได้แล้วค่ะ หัวใจสำคัญคือความตั้งใจและความสม่ำเสมอ ทีนี้เรามาต่อกันที่กุญแจดอกที่ 2 ซึ่งเป็นเคล็ดลับที่จะมาเสริมพลังให้กับกุญแจดอกแรก ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นไปอีก นั่นก็คือขุมพลังที่ถูกมองข้าม เคล็ดลับการต่อบุญในทุกวันค่ะ หลายๆ คนมักจะเข้าใจว่าการทำบุญคือเรื่องใหญ่ ต้องรอไปวัด ต้องรอทอดกฐิน ทอดผ้าป่า ต้องใช้เงินจำนวนมากๆ ถึงจะได้บุญเยอะ ความเข้าใจแบบนี้ไม่ผิด แต่ก็ไม่ถูกทั้งหมด เพราะจริงๆ แล้วบุญสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกขณะจิต ในทุกการกระทำ และทุกความคิดของเราเลย หลวงปู่ท่านสอนว่า บุญเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำในระหว่างวันนี้แหละ คือขุมพลังงานชั้นยอดที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไป การที่เราเห็นเศษแก้วอยู่บนพื้น แล้วเราก้มลงเก็บไปทิ้งถังขยะ เพื่อไม่ให้ใครมาเหยียบ นั่นก็คือบุญ การที่เราให้ทางรถคันอื่นไปก่อน ด้วยจิตที่เมตตา นั่นก็คือบุญ การที่เราเห็นสุนัขจรจัดหิวโซ แล้วเราแบ่งอาหารให้มันกิน นั่นก็คือบุญมหาศาล แล้วการพูดจาให้กำลังใจคนที่กำลังท้อแท้ การอนุโมทนาบุญเมื่อเห็นคนอื่นทำความดี หรือแม้แต่การนั่งสมาธิเพียง 1 นาที
ทั้งหมดนี้คือบุญทั้งสิ้น แล้วเคล็ดลับมันอยู่ตรงไหน เคล็ดลับมันอยู่ที่คำว่า ทันที เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ทำความดี ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหนก็ตาม ในวินาทีที่จิตของเราเกิดความปิติยินดีในการกระทำนั้น ให้เรารีบอุทิศบุญนั้นให้กับเทวดาประจำตัวของเราในทันที ไม่ต้องรอ ไม่ต้องไปทำตอนกลางคืน ไม่ต้องรอทำเป็นพิธีรีตอง ทำปุ๊บ อุทิศปั๊บในใจ ได้ค่ะ บุญจากการให้ทางรถคันนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศให้เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า บุญจากการให้อาหารสุนัขตัวนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศให้เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า ทำแบบนี้ทุกครั้งที่มีโอกาส ท่านลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนกับการชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือ การสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิในตอนกลางคืน ก็เหมือนกับการที่เราเสียบปลั๊กชาร์จไฟก้อนใหญ่ ชาร์จทิ้งไว้ข้ามคืน พอตอนเช้าแบตเตอรี่ก็เต็มร้อย แต่พอเราใช้โทรศัพท์ไปทั้งวัน แบตเตอรี่มันก็ค่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆ การอุทิศบุญเล็กๆ น้อยๆ ในระหว่างวัน มันก็เหมือนกับการที่เราพกแบตเตอรี่สำรองติดตัวไปด้วย พอแบตลดไปนิดหน่อย เราก็เสียบชาร์จเพิ่ม ลดไปอีกหน่อยก็เสียบอีก ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แบตเตอรี่ในโทรศัพท์ของเราก็จะเต็มหรือเกือบเต็มอยู่ตลอดทั้งวัน เทวดาประจำตัวของเราก็เช่นเดียวกัน ท่านต้องใช้กำลังบุญในการช่วยเหลือเราตลอดเวลา คอยปัดเป่าสิ่งไม่ดี คอยดลใจให้เราเจอคนดีๆ คอยเปิดทางให้โอกาสดีๆ เข้ามา การใช้พลังงานเหล่านี้ก็ทำให้กำลังของท่านลดลงไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่อุทิศบุญให้ท่านแค่ตอนกลางคืนทีเดียว บางทีระหว่างวันกำลังของท่านอาจจะอ่อนลงไปแล้ว จนไม่สามารถช่วยเหลือเราในสถานการณ์คับขันบางอย่างได้ทันท่วงที
แต่ถ้าเราคอยเติมบุญให้ท่านอยู่ตลอดทั้งวัน จากการทำความดีเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ ก็เท่ากับว่าเรากำลังทำให้ท่านพร้อมรบอยู่ตลอดเวลา กำลังของท่านจะเต็มเปี่ยม บารมีของท่านจะสว่างไสวอยู่เสมอ เมื่อท่านมีกำลังเต็มที่ การจะช่วยเหลืออะไรเรา มันก็ง่ายดายและรวดเร็วอย่างน่าอัศจรรย์เลยครับ นี่คือความลับที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปจริงๆ เรามัวแต่มองหาบุญใหญ่ จนลืมไปว่าบุญเล็กๆ ที่ทำได้ทันทีนี่แหละ คือกระแสธารแห่งพลังงาน ที่จะหล่อเลี้ยงทั้งตัวเรา และเทวดาผู้พิทักษ์เรา ให้มีกำลังอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย ลองนำไปปฏิบัติดูนะครับ แล้วท่านจะพบว่าโอกาสดีๆ เรื่องดีๆ จะวิ่งเข้ามาหาท่านบ่อยขึ้น และง่ายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ และก็มาถึงกุญแจดอกสุดท้าย ซึ่งเป็นเหมือนตรายางประทับรับรอง ที่จะทำให้คำขอพรของเรามีน้ำหนัก และทรงพลังที่สุดในจักรวาล นั่นก็คือ อำนาจสูงสุดแห่งจักรวาล การอธิษฐานผ่านพระรัตนตรัย เรื่องนี้ลึกซึ้งมาก และเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้การขอพรของเราไม่ใช่แค่การอ้อนวอนลอยๆ แต่เป็นการตั้งคำขอที่มีความชอบธรรม และได้รับการสนับสนุนจากพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ในสามโลกนี้ไม่มีอำนาจใดจะยิ่งใหญ่ไปเกินกว่าอำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัย คือคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรม และคุณของพระอริยสงฆ์ อำนาจนี้เป็นอำนาจแห่งความบริสุทธิ์ เป็นอำนาจแห่งปัญญา เป็นอำนาจแห่งความเมตตาอันมีประมาณ แม้แต่พรหมอินทร์ เทวดาชั้นผู้ใหญ่ทั้งหลาย ก็ยังต้องนอบน้อมต่อคุณแห่งพระรัตนตรัย ทีนี้หลวงปู่ท่านสอนเคล็ดลับไว้อย่างไร ท่านสอนว่า เวลาที่เราจะอธิษฐานขอพร หรือตั้งความปรารถนาในเรื่องใด ๆ ก็ตาม อย่าเพิ่งไปขอจากเทวดาโดยตรง ให้เราตั้งจิตน้อมระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยก่อนเป็นอันดับแรก ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนกับระบบการปกครอง หรือระบบในบริษัทใหญ่ ๆ ถ้าเราเป็นแค่ประชาชนคนธรรมดา หรือนักงานระดับล่าง แล้วเรามีความเดือดร้อน อยากจะยื่นเรื่องขอความช่วยเหลือ ถ้าเราเดินดุ่มๆ ไปตะโกนร้องขอเอากับเจ้าหน้าที่หน้างานเลย เรื่องของเราก็อาจจะไปไม่ถึงไหน หรืออาจจะถูกปัดตกไปได้ง่ายๆ แต่ถ้าเราทำเรื่องอย่างถูกต้องตามขั้นตอน ยื่นคำร้องผ่านผู้มีอำนาจสูงสุดก่อน เช่น ยื่นถวายฎีกาต่อองค์พระมหากษัตริย์ หรือยื่นโครงการต่อท่านประธานบริษัทโดยตรง เมื่อผู้มีอำนาจสูงสุดท่านเห็นว่าคำขอของเรานั้นสมเหตุสมผล ท่านก็จะประทับตาอนุมัติลงมา จากนั้นท่านก็จะส่งเรื่องไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบ ให้ไปดำเนินช่วยเหลือเราตามคำสั่ง
คราวนี้เจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการก็จะทำงานให้เราอย่างเต็มที่ เพราะมันเป็นคำสั่งที่ลงมาจากเบื้องบน มีน้ำหนัก และมีความชอบธรรมสูงสุด การอธิษฐานก็เช่นเดียวกัน พระรัตนตรัยเปรียบดังผู้มีอำนาจสูงสุดในจักรวาลนี้ เทวดาประจำตัวของเราเปรียบดังเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการที่อยู่ใกล้ชิดเราที่สุด ดังนั้นลำดับขั้นตอนที่ถูกต้องและทรงพลังที่สุดก็คือ 1. ทำบุญเสียก่อน ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ นั่งสมาธิ หรือทำความดีใด ๆ ก็ตาม 2. ตั้งจิตนอบน้อมต่อหน้าพระพุทธรูป หรือระนึกในใจก็ได้ กล่าวอธิษฐานต่อคุณพระรัตนตรัยก่อนเช่น ข้าพเจ้า นาย นาง นางสาว ชื่อ นามสกุล ขอน้อมนำบุญกุศลที่ได้กระทำในครั้งนี้ ลองคิดดูให้ลึกซึ้ง การที่เราไปขอเทวดาโดยตรง โดยที่กำลังบุญของเราก็ไม่พอ หนี้กรรมก็ยังเยอะ มันก็เหมือนเราไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิท เพื่อนอาจจะอยากช่วย แต่ถ้าสิ่งที่เราขอมันเกินกำลังของเพื่อน หรือมันไปขัดกับกฎระเบียบบางอย่าง เพื่อนก็ช่วยเราไม่ได้เต็มที่ แต่การที่เราอธิษฐานผ่านคุณพระรัตนตรัยก่อน มันเปรียบเสมือนเราได้ยื่นเรื่องที่ผ่านการพิจารณา และอนุมัติจากบอร์ดบริหารสูงสุดแห่งจักรวาลแล้ว คำขอของเราไม่ใช่แค่คำอ้อนวอนส่วนตัวอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นภารกิจอันชอบธรรมที่ได้รับการรับรองด้วยบารมีแห่งพระพุทธองค์ เมื่อเทวดาประจำตัวของเราได้รับคำสั่งงานที่มีตราประทับแห่งพระรัตนตรัยมาด้วย ท่านจะสามารถทำงานให้เราได้อย่างเต็มกำลังความสามารถ เพราะการกระทำนั้นไม่ขัดต่อกฎแห่งกรรม แต่กลับเป็นการสนองงานแห่งพระศาสนา อุปสรรคต่างๆ ที่เคยขวางกั้นก็จะหลีกทางให้โดยง่าย นี่คือการใช้ปัญญาในการตั้งคำขอ ไม่ใช่แค่การใช้ความอยากเพียงอย่างเดียว มันคือการเปลี่ยนจากการขอร้องแบบปัจเจก ไปสู่การดำเนินงานภายใต้ร่มเงาแห่งบารมีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นเองครับ บูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ด้วยอานิสงส์แห่งบุญนี้ ข้าพเจ้ามีความปรารถนาในเรื่อง บอกความปรารถนาของเราไปอย่างชัดเจนเช่น ขอให้การงานที่ติดขัดอยู่ราบรื่น ขอให้พบทางออกในปัญหาชีวิต หรือขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โปรดเมตตาสงเคราะห์ ให้ความปรารถนาอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมของข้าพเจ้า จงสำเร็จ จงสำเร็จ จงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีด้วยเถิด นี่คือการยื่นเรื่องต่อผู้มีอำนาจสูงสุด จากนั้นในขั้นตอนที่ 3 เราจึงค่อยส่งมอบงานให้กับเทวดาประจำตัวของเรา โดยการกล่าวอุทิศบุญนั้นต่อไปว่า และข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหมดนี้ ให้แก่เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า ทั้งที่ท่านกำลังดูแลข้าพเจ้าอยู่ในปัจจุบัน และที่เคยดูแลข้าพเจ้ามาในอดีตทุกๆ ชาติภพ ขอท่านทั้งหลายจงอนุโมทนา และเมื่อท่านได้รับบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอท่านจงมีกำลัง มีฤทธิเดชบารมีมากขึ้น และโปรดจงเป็นธุระช่วยดลบันดาล นำพา หรือช่วยเหลือเกื้อกูลให้ความปรารถนาที่ข้าพเจ้าได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ ต่อหน้าคุณพระรัตนตรัยนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้โดยง่ายโดยเร็วพลันด้วยเถิด
เห็นความแตกต่างไหมครับ มันทรงพลังกว่ากันมาก วิธีนี้ไม่ใช่การไปร้องขออ้อนวอนเทวดาโดยตรง แต่เป็นการมอบหมายภารกิจที่ได้รับการอนุมัติจากเบื้องบนมาแล้ว เทวดาประจำตัวของเรา ท่านก็จะทำหน้าที่ด้วยความเต็มใจและเต็มกำลัง เพราะการช่วยเหลือเราให้สำเร็จตามคำอธิษฐานนั้น ก็ถือเป็นการที่ท่านได้ทำงานสนองคุณพระรัตนตรัยด้วยในตัว เป็นการสร้างบารมีให้กับตัวท่านเองเช่นกัน คำขอของเราจึงมีน้ำหนัก มีความศักดิ์สิทธิ์ และมีโอกาสสำเร็จสูงกว่าวิธีการอื่นใดอย่างเทียบกันไม่ได้เลย และช่วงสุดท้าย ซึ่งเป็นเหมือนบทสรุปที่รวบรวมกุญแจทั้ง 3 ดอกเข้าไว้ด้วยกัน เป็นจุดที่จะทำให้ท่านผู้ฟังได้เห็นภาพรวม และเข้าใจความจริงอันน่าทึ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำสอนของหลวงปู่ ซึ่งผมขอเรียกว่าเป็นความจริงที่พลิกความเข้าใจ เทวดาก็รอเราช่วยตลอดเวลา ที่เราฟังมาตั้งแต่ต้น เราอาจจะรู้สึกว่าเรากำลังเรียนรู้วิธีขอความช่วยเหลือจากเทวดา เราทำบุญ เราสวดมนต์เพื่อให้ท่านมาช่วยเรา แต่ความลับที่ลึกซึ้งที่สุดที่หลวงปู่พยายามจะชี้ให้เราเห็นก็คือ มันไม่ใช่แค่การขอพรฝ่ายเดียวอีกต่อไป แต่มันคือการสร้างพลังให้กับเทวดาประจำตัวของเรา เพื่อให้ท่านสามารถปฏิบัติหน้าที่คุ้มครอง ดูแลเราได้อย่างเต็มศักยภาพ ปราศจากข้อจำกัดใดๆ ความจริงก็คือ เทวดาประจำตัวท่านก็รอบุญจากเราเหมือนกัน ท่านผูกพันกับเราด้วยสายใยแห่งกรรม ชะตาชีวิตของเราและภพภูมิของท่านมันเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก เมื่อเราตกต่ำ มีความทุกข์ จิตใจเศร้าหมอง กระแสพลังงานลบจากตัวเราก็จะส่งผลกระทบต่อท่านด้วย ทำให้ท่านหม่นหมองและมีกำลังน้อยลง แต่เมื่อใดก็ตามที่เรายกระดับจิตใจของตัวเองด้วยการให้ทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา กระแสบุญกุศลที่สว่างไสวจากตัวเราก็จะส่งไปถึงท่าน ทำให้ท่านมีทิพยสมบัติที่งดงามขึ้น มีรัศมีกายที่สว่างขึ้น มีกำลังฤทธิเดชมากขึ้น ดังนั้น การสวดมนต์มหาจักรพรรดิ การอุทิศบุญเล็กๆ น้อยๆ ทันที และการอธิษฐานผ่านคุณพระรัตนตรัย มันจึงไม่ใช่แค่วิธีการขอพร แต่มันคือกระบวนการสร้างความสัมพันธ์ และการร่วมมือกันระหว่างเรากับผู้พิทักษ์ที่มองไม่เห็น มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากผู้ร้องขอที่อ่อนแอ ไปสู่การเป็นผู้สนับสนุนที่เข้มแข็ง เราไม่ได้แค่รอให้ท่านมาช่วย แต่เรากำลังลุกขึ้นมาช่วยท่านก่อน เราช่วยท่านได้ด้วยการส่งกำลังบุญไว้ให้ เราช่วยท่านได้ด้วยการชำระหนี้กรรมเก่าของเรา เพื่อให้ท่านทำงานได้สะดวกขึ้น เราช่วยท่านได้ด้วยการยื่นเรื่องผ่านบารมี เพื่อให้การช่วยเหลือของท่านมีความชอบธรรม นี่คือการทำงานเป็นทีมเวิร์กที่สมบูรณ์แบบที่สุดนั่นเองค่ะ
เราทำหน้าที่ของเราในโลกมนุษย์ คือการสร้างบุญสร้างกุศล และท่านก็ทำหน้าที่ของท่านในโลกทิพย์ คือการปัดเป่าอุปสรรค และนำทางเราไปสู่ความเจริญ เมื่อทั้งสองฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่รวดเร็วและยั่งยืน ดังนั้นหลังจากที่ฟังคลิปนี้จบ อยากให้ทุกท่านลองเปลี่ยนความคิดดูใหม่ ทุกครั้งที่ท่านสวดมนต์ ทุกครั้งที่ท่านทำความดี ให้นึกเสมอว่าเรากำลังส่งเสบียง เรากำลังเพิ่มพลังให้กับเพื่อนที่ดีที่สุดของเรา ที่คอยดูแลเราอยู่เสมอ เมื่อเราให้ก่อนด้วยใจที่ปรารถนาดีต่อท่านอย่างแท้จริง สิ่งดีๆ ทั้งหลายก็จะย้อนกลับมาสู่ตัวเรา อย่างที่เราเองก็อาจจะคาดไม่ถึงเลยทีเดียว นี่คือหัวใจที่แท้จริงของคำสอนที่หลวงปู่ดู่ได้เมตตาทิ้งไว้ให้พวกเรา สรุปกุญแจสำคัญ 3 ประการในวันนี้อีกครั้ง 1. คือการใช้พลังแห่งบทสวดมหาจักรพรรดิเพื่อเคลียร์ทางกรรมเก่า และเพิ่มกำลังหลักให้กับเทวดาประจำตัว 2. คือการหมั่นต่อบุญอุทิศบุญเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำในชีวิตประจำวันให้ท่านในทันที เพื่อให้ท่านมีพลังงานสำรองพร้อมใช้อยู่ตลอดเวลา และ 3. คือการอธิษฐานผ่านอำนาจสูงสุดแห่งคุณพระรัตนตรัยก่อนเสมอ เพื่อเพิ่มน้ำหนักและความชอบธรรมให้กับคำขอของเรา แล้วจึงมอบหมายให้เทวดาเป็นผู้ดำเนิน ลองนำเคล็ดลับทั้ง 3 ข้อนี้ไปปรับใช้นะครับ ทำด้วยความสม่ำเสมอ ทำด้วยความศรัทธา และทำด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง แล้วลองสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านดูครับ แล้วคำสอนของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ เรื่องเทวดาประจำตัว ไม่ได้มุ่งให้เรายึดถือในสิ่งลึกลับ แต่เป็นการเตือนใจให้เราดำเนินชีวิตด้วยความดีงาม รู้จักรักษาศีล เจริญภาวนา และมีเมตตาต่อผู้อื่น เพราะเมื่อเราทำดี เทวดาก็มีพลัง เมื่อเรามีจิตใจดีงาม เทวดาก็อยู่ใกล้เราเสมอ ดังที่หลวงปู่ดู่ท่านได้สอนไว้ว่า อยากให้เทวดาช่วย ก็ต้องช่วยเทวดาก่อน ด้วยการทำความดี รักษาศีล ภาวนาให้มาก ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ กำลังใจเล็กๆ ของท่าน คือแรงสำคัญที่ทำให้เราสร้างสรรค์คลิปดีๆ ต่อไป ท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านจากใจที่เข้ามารับชม ขอให้ชีวิตของทุกท่านเต็มไปด้วยความสุข ความสงบร่มเย็น มีปัญญานำทาง และขอให้ร่ำรวยเงินทอง โชคลาภไหลมาเทมา ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ตั้งใจครับ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ ประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปโดยชอบ ประกอบไปด้วยธรรม ขอบารมีองค์หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ จงบันดาลผลให้สำเร็จธรรมทุกประการเทอญ ขอจงท่านมีความสุข สงบสุข ร่ำรวยเงินทอง รวยความสุขตลอดปี และตลอดไป สาธุ